สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเราจะพามาทำขาตั้งกล้องถ่ายวีดีโอกันนะคะ โดยใช้มือถือในการถ่ายวิดีโอนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ขากล้องตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีท่อ พี วี ซี สามหุ่น เป็นท่อสายไฟที่เราใช้เหลือแล้วนะคะ ยาวเมตรยี่สิบ หนึ่งท่อนนะคะ แล้วก็มีต่อตรงสี่หุ่นนะคะ หนึ่งตัว ต่อตรงสี่หุ่นนี่เราก็เหลือจากการทำประปาค่ะ ให้ท่อตัวยาวนะคะ สามารถเสียบเข้าออกได้ง่ายๆหลวมๆนะคะ เผื่อใครต้องการท่อที่ใหญ่กว่านี้ก็ทำลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีน็อตเกลียวตลอดนะคะ สองหุ่น หนึ่งตัว ยาวหนึ่งนิ้ว มีน็อตตัวเมีย มีลวดที่เราดัดเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีขา สำหรับเสียบท่อได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ตัวล็อกเราจะใช้น็อตตัวเมียนะคะ ในการมาร์กรู เพื่อที่จะเจาะเอาตัวผู้ใส่ลงไปหลวมๆได้ค่ะ แล้วก็เอากาวอีพ็อกซี่นะคะ ผสมแปะเฉพาะตัวเมียไว้ที่ท่อตรงบริเวณที่เจาะรู เสร็จแล้วก็ ลองเอาตัวผู้ขันลงไปไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้กาวแห้งค่ะ คืนนึง ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มีน็อตตัวเมียติดแปะ แล้วก็มีรูตรงน็อตตัวเมียนะคะ แปะกาวกับข้อต่อตรงสี่หุ่นไว้ แล้วก็น็อตตัวผู้เนี่ยสามารถหมุนเข้าไปได้ค่ะ ตอนแปะกาวให้ระวังด้วยนะคะ ให้น็อตตัวผู้สามารถหมุนเข้าออกได้ แล้วก็หมุนเข้าไปเพื่อใช้ล็อก หลักการเขาก็คือ พอเสียบเข้าไปกับท่อสามหุ่นแล้ว น็อตตัวนี้จะเป็น ตัวดันท่อสามหุ่นเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะยึดติด ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้ค่ะ เป็นตัวล็อกค่ะ ส่วนขาตั้งข้างล่างนะคะ เราก็จะทำการเทปูนเพิ่มหนาขึ้นมาอีกสองนิ้วค่ะ เพื่อที่จะให้ท่อไม่โอนเอ็นเวลาเราเสียบนะคะ เทไว้พอหมาด แล้วก็ให้เอาท่อ พี วี ซี สามหุ่นเจาะรูไว้ค่ะ แล้วทิ้งไว้คืนนึงค่ะ วิธีใช้หลังจากนั้นเราก็เอา กระถางที่เราเทเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาเสียบท่อตั้งไว้ค่ะ แล้วก็เอาตัวล็อกนะคะ มาเสียบใส่ เสียบแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนน็อตตัวผู้นะคะ ยัน ท่อสามหุนด้านในเอาไว้ เพื่อล็อกระดับที่เราต้องการนะคะ เราก็เอาลวดที่เราดัดเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้มันมีสองขานะคะ เราสามารถดัดรับ มือถือแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่ให้มันมีสองขาสำหรับเสียบแบบนี้ได้นะคะ พอเสียบลงไปแล้วก็ เนื่องจากเป็นลวด มันเลยสามารถปรับระดับองศาได้ เราจะเอาแบบนอนเลยก็ได้ แล้วก็เอาแบบตั้งขึ้นไปก็ได้นะคะ เราสามารถดัดได้ค่ะตรงนี้ แล้วก็ หมุนปรับระดับได้ ระดับเอาสูงขนาดไหน เอาเตี้ยขนาดไหนได้ แล้วก็หมุน ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หมุนรอบได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องขยับขาข้างล่างค่ะ แล้วเวลาเราถ่ายทำก็เอามือถือวางแบบนี้ แล้วก็ถ่ายทำด้านล่างนะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้ขาตั้งกล้องใช้แล้วค่ะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบคลิปนะคะ